อ้าวไม่ใช่ชื่ออะไรซูชิคำโต
คำโตเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนฟังคำโตซูชิเบิร์นไฟ
เออใช่
อันนี้อยู่ที่แมคโครสาขานครอินทร์
คือมันมีหลายสาขานะ ซึ่งเขาบอก burn ไฟใช่ไหมหนูสั่ง burn ไฟมาหมดอย่างนี้เลย
เบิร์นเบิร์นมาก
burn ทุกอย่าง ก็คือไม่รู้คืออะไรบ้างอ่ะมันก็ฉ่ำๆซอสเลือกที่มันฉ่ำซอสอ่ะอย่างเงี้ย
กินแล้วไม่ฝืดคอเนาะ
เนี่ย เนี่ยทำซอสทุกอย่าง
อุ้ยคำโตจริงนะคำใหญ่มากเลยอะ
คือข้าวมันเยอะ
ข้าวมันเยอะ
แล้วก็เนื้อก็เยอะอยู่นะชิ้นละ10 บาท10แถม 1 ชิ้นละ 10
10หรอ ชิ้นละ 10 บาทเหรอ
ใช่ชิ้นละ10 บาทอ่ะนะ
ตอนแรกเข้าใจว่าแบบชิ้นละแบบ
10 บาททุกชิ้นเลย เขาจะมีมาเป็นคู่ทุกอันเลย ส่วนใหญ่จะเป็นคู่มันมีเดี่ยวไม่กี่อัน
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็อันเป็นเดี่ยวมา
ข้างในเป็นมากิ
เป็นโล
โรมากิ
ใช่
เนาะเปิดให้ดูก็ได้
เปิด
เปิดไหมอ่ะ เปิดให้หน่อย
หัวเปิดหัวมัน อันนี้เป็นหมูป่ะ
หมูเหรอ
หมูแน่เลยเนี่ยหมู มันคือสันนอกทุกคน เนี่ยที่แป้งหยิบอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเขากินเองนะ
จ้ะ <laughs> รู้ตัว
เนี่ย มันคือหมูสันนอกเนี่ยพอเรานี่มาใช่ไหม
ครอก
เนี่ยเป็นหมูสันนอกครอบอย่างเงี้ยนี่หมูสันนอกแล้วก็ด้านในก็จะเป็นนี่ เป็นโลอย่างเงี้ย
มีสาหร่ายจุกจิกจุกจิกข้างใน
ข้างใน มีอะไรป่ะอ๋อมีนี่ข้างในด้วยป่ะมีอะไรนะปูอัด
ปูอัด
ปูปลอม ลองกินดูคิดว่าน่าจะอร่อยนะมันคือ หมูน่าจะแข็งกันเป็นสันนอก แข็ง
คำมันโตจริง
ข้าวแฉะ
อุ้ยข้าวแฉะมาก
ข้าวแฉะมาก
แฉะจริง
ข้าวคือ เหมือนแป้งปั้นก้อนจะเป็นโมจิอยู่แล้ว ของก็คำ10 บาทนะ ดีแบบอิ่มอะ102 คน แล้วทุกอย่างอร่อยนะปกติที่ข้าวแฉะ
อืม
ถ้าข้าวแฉะดีมากเพราะมันอาจจะเป็นเพราะว่าอยากให้มันเป็นก้อนดีๆนะ
รสชาติเค็มนัวมาก
รสชาติคือดีอ่ะหวานๆเป็นซูชิหวานๆเค็มๆอร่อย
อืมอันนี้ไส้กรอก
ไส้กรอกก็ไม่ใช่แซลมอนนะเป็นไส้กรอก
อืม
เนี่ย มีที่แป้งบอกมีไส้กรอกเราหยิบมามันดูน่ากินดีอ่ะ ดูข้าวดิข้าวคำโตแบบ
ไม่ค่ะนางชอบกินมายองเนสค่ะนางก็เลยหยิบอันที่มันมีมายองเนสมาทุกอันเลยค่ะ
ใช่แล้วเขาก็โปะลายๆมาให้เหมือนแซลมอนด้วยเห็นป่ะ ก็คือเราชอบกินแซลมอนเนี่ยครับมันจะเก่งทุกอย่างเลยจริงๆ อันนี้ที่เห็นนะที่มันกว้างๆเราตั้งกล้องห่างจากมือแค่นี้เห็นมือไม่น่าแล้ว ตั้งห่างจากว่าฟุตนึงอ่ะกล้องที่เราใช้คือ Insta360 X5 ครับ Insta360 X5 เป็นกล้อง 360 ใช้เสียงแบบ Voice Enhance อยู่ตอนนี้ครับก็คือน่าจะรับเสียงเราดีขึ้นแหละไม่ได้ใช้ไมค์เพราะไมค์อยู่ที่ทำงาน ก็อย่าได้กล้องไวๆอย่างนี้ก็ไวๆคือถ่ายด้วยกล้องกว้างอ่ะตั้งไม่ไกลและไม่ลำบากเรานะทิ้งลิงก์ข้างล่างกดได้เลยครับผ่าน Shopee นะ กินต่อคือกินอะไรต่อ
ไม่รู้ว่าเลือกไม่ถูกเลยอะอันไหนคือแซลมอนอะมองไม่ออกแล้วตอนเนี้ยเนี่ยไม่ใช่เลยอะ
นี่มั้ง
เป็นม่อน
ไม่น่ามีม่อนมั้งเขาว่าน่าจะเป็นแฮม
โอ้เป็นแฮม
เขาว่าน่าจะเป็นพวกนี้หมดที่มันไม่ใช่แซลมอนเลยอะที่เลือกมา มันจะคล้ายแซลมอนหมดเลยอะไรก็เหมือนแซลมอนหมดแต่คิดว่าไม่น่าใช่
เต็มปากมาก
อืม อืม อร่อย แซลมอนอ่ะ มันมีแบบเป็นแบบดิบไม่ burn
อืม
ใครไม่กล้ากินรู้เขาเก็บดีหรือเปล่าแล้วสีแซลมอนอ่ะ มันเป็นแบบ เหมือนปลาย้อมสีอ่ะไม่รู้ว่าเป็นแซลมอนจริงหรือเปล่าไงเราไม่มั่นใจเพราะว่ามันไม่ลายเลยอ่ะเป็นแบบ เนื้อปลาแล้วเป็นสีส้มอ่ะ เลยไม่มั่นใจว่า แซลมอนเราก็เลือกกินพวกนี้ดีกว่า ที่ burn อันนี้มอนปะ
ไส้กรอกจ้า
ก็กรอบ มันก็กินเกลือไม่มีมอนเลยฮะ
ไม่คือแฮม
คือถ้า burn ก็โอเคอ่ะ ไม่มี burn ก็ไม่กินดีกว่าแซลมอนข้างนอกนะ อันตรายเพราะซูชิอ่ะ เวลาทิ้งไว้นานมันก็จะมีเชื้อโรคโตใช่ไหมเหมือนข้าวมันไก่อ่ะอันตรายนะข้าวมันไก่จริงแล้ว
อืม อะไรอ่ะ
แฮมอ่ะ
แฮมมั้งแฮมอีกแล้วเหรอ
เนื้อเหมือนกันหมดเลย
ไปก่อนจบ
ดูเหรอ
ไปเพื่อนชิ้นหนึ่ง
เธอกินเนื้อดิ นี่
อ่า
ทุเรียนจากแมคโครที่เขาว่ากันแล้วก็หนาวมันถูกนะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวลงไอ้นี่ เขาเป็นไงเขาบอกเป็นทุเรียนแก่นะเดี๋ยวลองกินก่อน แต่ไม่ถูกที่คิด spoil ก่อนไม่ได้ถูกที่คิด
เค็มอ่ะ
นี่คือเบคอนครับ คือเบคอน strip เบคอนปลอม
อืม อุ้ย
ก็เป็นเบคอน strip นะ มันคือเบคอนปลอมไง คือ เขาจะเอาเนื้อหมู แล้วก็เอามันมาซ้อนๆกัน มันคือ processed food นะ กับต่อด้วยกาวเนื้อ มันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ย เป็นแฮมที่เรียกว่าเบคอน ไม่ใช่แฮมด้วย ได้เหรอ เอาไปทำให้ดูคล้ายเบคอนแล้วกัน แต่ไม่ใช่ส่วนเบคอนจริงๆนะ ไม่ใช่ส่วนท้องจริงๆ ขอขยายความว่าเบคอนกัน เบคอนมันคือ3ชั้นนั่นแหละ ที่ล็อกหนัง
อืม แล้วทำไมไม่เรียกสามชั้นอ่ะ
ถ้าเรียก3ชั้นของเราก็ไม่มีมูลค่าเลย นี่เบคอนเนี่ย
อืม เค็มอ่ะ
แบบนั้น แต่เป็นเบคอนอ่ะ มันควรจะไปหมักไปอะไรก่อนอ่ะ ไปทำใส่น้ำบงใส่น้ำบายอะไรอย่างเงี้ยถึงเป็นเบคอนนะเอาจริงๆอ่ะ ใส่น้ำบายน้ำบายก็คือเป็นเกลือกับน้ำ เขาใส่พวก bay leaf ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็หมัก แล้วทำสไลด์มันคล้ายๆแฮมแล้วมาสไลด์อ่ะ แต่ที่เด็ดสุดก็คือเป็น smoked salmon นะ ไม่ใช่ smoked salmon smoked bacon
อืม อยากกินไง
ใช่ที่เลือกมาเนี่ยคิดว่าเป็นจากใจจริงนะที่เลือกมาเนี่ยคิดว่าเป็น มีแซลมอนสักหน่อยแหละไม่มีสักชิ้นเลย
นี่คืออะไรอะ
แฮมแน่นอน กินไหม
กินข้าวได้ไหม กินข้าว ครึ่งหนึ่งอ่ะ อุ๊ยน้องติดกันนี่นะ
เอาจริงเราไม่อิ่มนะ
อ่ะกัดอีกครึ่งหนึ่ง
กินแบบ แค่5ชิ้น6ชิ้นอะไม่อิ่ม เรากินเยอะด้วยแหละ ก็ไม่หาอะไรกินต่อทุเรียนไง อ่ะ นี่ก็คือแบบกับซูชิที่เป็นหน้าแฮมแฮมทั้งชิ้นเลย ไปแล้วครับบ๊ายบาย